มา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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ จะดันไปเลยไหมดันไปเลยไหม ไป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 ดันไปเลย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 
เอาไปเอาไปเอาไปหลังไปหลังเลย
เอาว่าเราว่า
ช่วยไปหน่อย
เลยดิดูกัน ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า
ก็คงจะมีแต่คนเท่านั้นที่ทำให้โลกผมเปลี่ยนมีหลายพันอุปสรรคที่เข้ามาผมก็พร้อมจะเสี่ยงผมขอแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และไม่คิดที่จะเปลี่ยน
ตาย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 
หัวใจของผมคงเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาหัวใจของผมมันกำลังเปลี่ยวเหงาผมว่าผมคงจะทนไม่ได้ตอนเห็น
ตายตายตาย
เขาแต่ผมคงจะ
กลับมาเสี่ยวเลยคุยอีด้าแม่อีดอก
ผมไปเทียบกับมันไม่ได้ผมมันแค่ขี้เมา แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า ผมยังจำได้ว่าที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว ถ้าดาวดวงนั้นผมคว้ามาได้ที่จะ
ดันมาบ้านเรามันดันมาบ้านเรา
ไม่ง่ายที่เธอจะใช้ชีวิตกับอันธพาลผมใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนที่อยู่บนภัตตาคารผมคงจะไม่มีใครมาสนเพราะมัวแต่นับสตางค์และไหนเธอบอกว่าผมนี่แหละคือสิ่งที่เธอต้องการผมมีให้เธอ
โอ้ยอวย
Baby girl ต้องการจะจากผมมีให้เธอจริงๆใน everything ทุกสิ่งทุกอย่างเธอบอกที่ผมเรามาทั้งหมดนี่มันไม่จริงสักอย่างเธอบอกให้ผมยอมรับความจริงและให้ผมทิ้งทุกอย่าง
พ่อมึงไงสัตว์อีดอกเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปดันไปดันไป
อุปสรรคที่เข้ามาผมก็พร้อมจะเสี่ยง ผมขอแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และไม่คิดที่จะเปลี่ยนถ้าเกิดคุณไปหัวใจของผมคงเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาหัวใจของผมมันกำลังเปลี่ยวเหงา
ไปไหนไปไหนลูกพ่อไปไหนลูกพ่อไปไหนลูกพ่อไปไหน
จำวันนั้นได้วันที่เธอเป็นของเราเอาผมไปเทียบกับมัน
ไอ้ควายไอ้เหี้ยกะ
ขี้เมา
โอ้ยเหี้ย
แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า ผมยังจำได้ว่าที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว ถ้าดาวดวงนั้นผมคว้ามา
แม่มึงไงควายมันเป็น
เฮ้ยโหล ทำไม่ได้ดิ เอาไปเลยแย่งแย่งแย่ง
ควายลุยดอก